นี่ครับมาดูเข็มขัดหนังนะครับ หนังวัวฟอกสีครับหนังเต็มเส้นครับหนังแท้100%ครับสวยงามนะครับมาดูโครงสร้างนะครับ นี่ครับหนังครับ หนังเต็มเส้น หนังทั้งชิ้นนะครับนี่ครับ ใช้นานไปจะไม่แตกไม่ลอกหลุดลื่นนะ ดูโครงสร้างตรงนี้ครับเขาจะเย็บ handmade เย็บไปได้สวยงามครับตรงนี้ครับ นะครับ สามารถที่จะ ถอดเปลี่ยนหัวเองได้เปลี่ยนหัวได้ตามต้องการ แล้วก็ถักเข้าไปใหม่ ครับ หัวเป็นทองเหลืองแท้นะครับ นะครับ SolidBrass กลมดำ สีน้ำตาลเข้มครับ สีน้ำตาลเข้ม สีน้ำตาล ครับความกว้างประมาณ1 นิ้วครึ่งครับ ใส่ยีนพอดีครับใส่แรกก็ได้ครับสีดำใส่แรกก็สีดำ ดำ สวยงามนะครับ นี่ครับ